มาแล้วจ้ารัฐบาลไทยงวดใหม่ออกปุ้ปให้ปั้ปแอดน้องสมายแอดสุยแอดอีนางน้อยฝ่าเบิงฝ่าเตรียมหา lottery กันเด้อจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะก็มาพอกันในรอบดึกเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยเลขเด็ดงวดใหม่เอามาฝากพี่น้องกันเนาะจ้ะงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ะ เป็นจังใดกันแน่เนาะงวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะสิบหกพฤษภาคมมีผู้ใดมีโชคมีลาภกันแน่บ่คันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อจ้า มื้อนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางงวดใหม่เนาะจ้ะงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะจ้ะเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดน้องสมายแอดสุยตกท้ายด้วยแนวทางของแอดอีนางน้อยกันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเนาะจ้ะแจ้งเตือนเนาะพี่น้องพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดน้องสมายกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบหกพฤษภาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ สามศูนย์ศูนย์สามเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดน้องสมายเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วนะพี่น้องออกปุ้ปเพิ่นก็ให้ปั้ปเลยพี่น้องรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนซึ่งก็เป็นแนวทางสองตัวบนบ่ต้องกลับเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขหลักหนึ่งก็มีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าต่อด้วยหลักสอง สองเจ็ด สองแปดและสองเก้าจ้ะต่อด้วยหลักสาม สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าต่อด้วยหลักสี่ สี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้าต่อด้วยหลักห้า ห้าเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มบนเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยสองตัวบนบ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดสุยกันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเช่นกันเนาะจ้ะย้อนไปงวดสองพฤษภาคมเนาะจ้ะก็ให้เข้าสองตัวบนหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ต่อด้วยงวดสิบหก พฤษภาคมเพิ่นก็ให้เข้าสองตัวบนอีกเช่นกันเนาะจ้ะนั่นก็คือ ศูนย์สามจ้ะให้เข้าตรงๆเลยสำหรับแนวทางของแอดสุยให้เขาแล้วสองงวดติดพี่น้องเฮาก็ตามต่อกันเลยจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วชุดสองตัวที่เพิ่นให้มาก็คือหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามหก สามแปดและหกแปดเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งแปดสามหกสามแปดแล้วก็หกแปดเนาะจ้ะแนวทางของแอดซุยให้เขามาแล้วสองงวดติดพี่น้องก็อย่าพลาดเด้อจ้ะตามต่อกันเลยจ้ะเห็นแล้วก็ฝ้าวจด ฝ้าวแคปไว้เบิ่งพี่น้องเอาไว้ไปหา lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางที่ให้เขาอีกเช่นกันนะจ๊ะแนวทางของแอดอีนางน้อยนะจ๊ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบหกพฤษภาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนตรงๆเช่นกันเนาะจ๊ะนั่นก็คือศูนย์สามบ่ต้องกลับเพี่น้องแนวทางแอดอีนางน้อย เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งมิถุนายนกันต่อเลยจ้ะแอดอีนางน้อยก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นวิ่งรูดไปที่หลัก แปดกับหลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อรูดแปดกับเก้าเนาะจ้ะหลักแปดก็ได้แก่แปดหนึ่งแปดสี่แปดเก้าหลักเก้าก็ให้ไปที่เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ดนะพี่น้องต่อด้วยตกกันเนาะจ้ะให้ไปที่หกหนึ่งแปดหก หกเจ็ดแล้วก็หกเก้านะพี่น้องเด้อเลขวินก็คือหลัก ศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ดแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดอีนางน้อยแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแอดน้องสมายแอดซุยเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วพี่น้องก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า แล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า